กะที่จริงนี่อยู่ไผอยู่มันน่ะมันดีแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าคนเฮานี่เกิดมามันกะเอาหยังไปนำบ่ได้เนาะ ในที่สุดเฮากะไปบ่อนเดียวหรือว่าไปคือกันเบิดจังซี่นะเนาะ มันกะบ่ได้แบบเฮาสิได้ไป เฮาบ่ได้อยู่แบบมีชีวิตอยู่จังซี่ตลอดไปหั้นนะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ FC หมดทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ๋ย พบพ้อกันมื้อนี้นะ อยู่กับบรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ เนาะ บรรยากาศหนาวๆ เย็นๆ อยู่เถียงนาพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ประมาณอยู่บ่าย 3 บ่าย 3 โมงแล้วล่ะ แต่ฝนก็ยังบ่ทันได้เซาเทื่อ ตกตั้งแต่แลงวานนี่พี่น้องเอ๋ย ตกตั้งแต่แลงวานนี่เนาะ จนฮอดปัจจุบัน เป็นจังใดเด้พี่น้องเอ๋ย หลายบ่อนหลายที่ตกคือกันบ่ ฝนฟ้าอากาศเนาะ เว้ารวมโดยเฉพาะกะอยู่ทางฝั่งลาวเอง หรือว่าอยู่ทางฝั่งไทย เป็นจังใดตกคือกันบ่ ส่วนว่าอยู่หมู่บ้านของแม่น้องมินตานะ น้ำห้วยมากพุ้นใดพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าตกดีเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ทำคลิปลงคลิปพี่น้องเอ๋ย ก็เนื่องมาจากหลายปัจจัยอยู่ หลักๆ ก็เวียกหลายแน่เนาะ ลงไปถอนหญ้าหรือว่าลกหญ้าหั้นล่ะพี่น้องเอ๋ย อยู่ในไฮ่นาเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนาหยอด เฮ็ดนาหยอดก็หลายไฮ่สมควรอยู่ หยอดแล้วก็พอดีว่ามันบ่ออกเบิดหั้นนะพี่น้องเอ๋ย ก็เลยจำเป็นต้องได้อะนะ หาสามบ่อนที่เพิ่นห่างจังซี่นะเนาะ แล้วก็ลกหญ้าออกนำ เพราะว่าแม่น้องมินตาบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าพี่น้องเอ๋ย ก็เลยใช้เจ้าของถอนแล้วก็ลกเอาเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาพักผ่อนตอนเที่ยง แล้วก็ว่าสิลงไปอีกรอบก็หนาวพี่น้องเอ๋ย วันนี้นะ ใส่เสื้อแขนยาวแล้วอุ่นๆ แล้วบ่อยากลงไปแล้ววันนี้นะ จังใดก็ช่วงนี้เนาะ ติดตามข่าวอยู่ทางฝั่งไทยแน่พี่น้องเอ๋ย เห็นข่าวแล้วก็โอ้ พี่น้องเอ๋ยเนาะ จังใดก็ขอส่งกำลังแฮงใจให้ทางพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งไทย เว้ารวมโดยเฉพาะกะผู้อานาเพิ่นออกอานาไปพุ้นละชายแดนพุ้นละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ชายแดนที่ติดกันกับประเทศกัมพูเชียหรือว่าประเทศเขมร เพราะว่าคือทางฝั่งไทยเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นกำลังแบบ คันสิเว้าแล้วกะ เดือดเดือดนะพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นกำลังแบบ จักสิว่าจังใดแม่น้องมินตาก็ได้ เพราะว่า เพิ่น คือทางฝั่งไทยนี่เพิ่นก็เกียมแบบ ทางทหารอยู่ทาง หลายรูปแบบหั้นนะเนาะเพิ่นก็เกียมพร้อมเบิดหั้นนะ ก็เพราะว่าประเทศกัมพูเชียนี่เพิ่นเคลื่อนที่เข้ามาแบบชายแดนไทยจังซี่นะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยแบบเฮ็ดให้สองประเทศนี่แบบเว้ากันบ่ลงรอยจังซี่นะก็คือว่าช่วงนี้คือแบบ เพิ่นถอยทัพกลับคืนแล้วว่าซั่นเนาะทางฝ่ายประเทศเขมรหั้นนะตามติดตามข่าวข่าวพี่น้องเอ้ยโอ้ก็ถือว่าเดือดเนาะจังใดก็ ส่งกำลังแห่งใจให้ ทางพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อเนาะ ตามติดตามข่าวข่าวพี่น้องเอ้ยโอ้ก็ถือว่าวุ่นวายเนาะประชาชนอยู่ทางฝั่งนั่นก็ได้ จังใดก็ ล่าสุดแม่น้องมินตาก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นสาวแม่ค้าออนไลน์นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ออกมาโพสต์ ถือว่า คันสิเว้าคำแบบบ่สุภาพก็คือแบบ ด่าอนาทางฝั่งไทยเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เราออกมาไล่สด แบบ เว้าแบบบ่สุภาพเลยล่ะพี่น้องเอ้ยจังใดก็แม่น้องมินตาก็ขึ้นมาแต่เวียกแต่การก็ แต่ละมื้อก็บ่ได้แบบ คอยไปเบิ่งหนังพังเพลงปานใดพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะไปติดตามแต่ข่าวทางฝั่งไทยกับประเทศเขมรเนาะจังใดก็ขอเป็นกำลังแห่งใจ ให้ทาง พี่น้องทางฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ไปเบิ่งคลิปคลิปนี้นำกันว่าเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องมิตาเบิ่งแล้วมันแบบ คือจังว่าบ่อยากคักบ่อยากอันนั้นปานใดหั้นนะ ไปเบิ่งช่วยกัน
ที่อยากฟังก็ฟังใครที่ไม่อยากฟังเลือนผ่านด่ามาด่ากลับค่ะ <laughs> ใครดีมาก็ดีกลับเพราะว่าคนเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนเขมรเธอได้เลิศที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยและเธอดีเสมออะไรเงี้ยเนาะแต่เมนพี่เขาก็ไม่ได้เมนอะไรที่แบบไม่ดีเขาก็แค่แบบมาพูดว่าใช่พี่ก็มีแม่บ้านเป็นคนกัมพูชา ฉะนั้นทุกคนอ่ะไม่สามารถที่จะเฮ้ยแบ่งชั้นเกิดกันได้ว่าเฮ้ยฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยฉันดีเลิศเฮ้ยฉันดีฉันสุดยอดฉันที่หนึ่งที่ฉันได้เกิดมาเป็นคนไทยมึงมันชั่วมึงมันไม่ดีมันอยู่ที่ตัวมึงมากกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดที่จะได้เกิดมาเป็นคนไทยหรือคนกัมพูชา ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยกรณาไปดูในรอบบ้านตัวเองก่อน ไปดูในห้องนอนตัวเองก่อนว่ามีที่นอนดีๆนอนหรือยังมีเงินใช้ครบนะคะมีเงินเก็บครบในตู้เซฟมีทองให้แลกใส่ทุกรุ่นทุกแบบได้หรือยัง มีทุกอย่างให้กินให้นอนให้เที่ยวฉันเที่ยวฉันต้องการเอาเงินจำนวนนี้ฉันไปเที่ยวจำนวนไอ้จำนวนมากฉันต้องเก็บไว้สำรองให้ครอบครัวคนมีหรือยัง ก่อนที่คนจะมาว่าให้คนอื่นปิดด่านซะอย่าให้เขมรมันขามเกลียดมากเขมรมันไม่ดีเขมรชั่วแล้วมึงดีหรือยังที่มึงมาตำหนิคนอื่นเนี่ยมึงดีหรือยัง มึงดีเลิศแล้วหรอที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยฮะที่มึงมานั่งด่าเขาเจ็ดๆเนี่ยที่บ้านนะมีข้าวสารกินหรือยัง ฮะมีอาหารสำรองเก็บไว้น้ำท่วมกินหรือยัง ยังไม่ได้กี่วันนะคะยังไม่ได้กี่วันคิดดูดิใครที่จะออกมาร้องไห้ อ่ะนี่ค่ะ ยังไม่กี่วันเลย
ขายให้ใคร ขายให้ใคร
ขายคนกรุงเทพพี่ ขายให้ปากหมาที่มันนั่งได้เจ็ดๆนั่นแหละพี่สงสารเขาไหมล่ะ
ขายให้ใคร
ขายให้คนพวกปากหมานู่น
เขาบอกหนาวอย่าไปลงหนาวอย่าไปลง บอกไม่ฟังอ่ะ
สงสารเขาบ้างไหม
มีพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนใจดีบ้างครับ
กูน้ำตาจะไหลอะ
ตัวมาอุดหนุนผักผมด้วยนะครับ น้ำตาจะไหล
ถ้าฉันอยู่ไกลเขาฉันจะอุดหนุนแล้วเนี่ย
ขอให้ขายเพราะป่า ขายให้ใคร ขายให้ใครถามหน่อย
ขายให้พวกปากหมาที่มันตะโกนนั่นแหละพี่ ถามว่าใครเดือดร้อน นี่ยังเพิ่งได้1 วันนะคะ เสียงร้องจากคนไทยมาแล้วอะ แล้วถามว่าดีไหมล่ะ ที่ปะทุกันที่ยั่วแย่งตะแคงรัวกันเนี่ยดีหรือยัง มึงอย่าคิดว่ามึงดีมึงรักประเทศชาติมึงรักแดนกำเนิดมึงรักชาติกำเนิดของมึงอ่ะมึงมาแบกปืนนี่มึงมายิงกันดิที่ชายแดนอ่ะ อยากได้แต่มีปากตะโกนในบ้าน หาข้าวกินช่ำ มึงยังไม่มีปัญญาเลยมึงมีเงินใช้ครบหรือยัง ฮะมีเงินใช้ไม่มีเงินใช้หรือยังอยู่บ้านอ่ะสำรองข้าวสารกินเก็บไว้น้ำท่วมหรือยัง นั่งด่าเขาสารพัดอีเคเมน กับประเทศมึงให้หมด เฮ้ยถามว่าบางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นแต่ทุกคนมันสู้เพื่อชีวิตเว้ย มึงเกิดมามึงก็สู้เพื่อชีวิตกูก็สู้เพื่อชีวิตเหมือนกันกูก็สู้เพื่อลูกเพื่อหลานกูเหมือนกัน กูเรียนไม่ได้สูงกูก็ทำงานในฐานะที่กูเรียนไม่ได้สูงอ่ะมึงเรียนได้สูงมึงก็ทำงานดีหน่อยมีแอร์นอนหน่อย ต่อให้กูเรียนไม่ได้สูงกูทำงานแลกเอากับเงิน มันก็มีทั้งคนชั่วและ คนดี อย่าไปแบ่งชั้นเกิดกันแบบนั้น ทำงานก็แลกกับค่าแรงถึงได้เงินมาแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว นี่นะคะเพิ่งได้1 วันเสียงร้องจากคนไทยมาแล้วฉันยังไม่ลองเลยนะคะฉันตื่นมาวันนี้เขาหุงข้าวให้กินเลย ฉันมี นะคะหอมมากนี่ไหม ที่มึงด่ากูเนี่ยมึงมีหรือยัง อันนี้ก็เหมือนที่คนเขาเห็นกันเนาะพี่เนาะหนูไม่ได้ว่าให้พี่นะ ขอโทษที่หนูยกเมนพี่แล้วหนูมาพูดในพูดจาไม่ไพเราะอะไรเงี้ยแต่หนูอยากให้เขารู้ว่าคนเราอะชาติชั่วดีอยู่ที่ตัวมันไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดีเสมอไป นะคะ มึงดีเสมอไปที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยทุกกุเลิศ นะคะมันไม่เกี่ยวค่ะ นะคะเสียงที่เขาจะร้องไห้เนี่ยสงสารเขาไหม สงสารคนที่อยู่ชายแดนที่เขาหาเช้ากินค่ำไหม คนอย่าคิดว่าคุณรวยชายแดนที่ติดกับกัมพูชาจนกว่าเขมรอีกนะคะขี้วัวขี้ควายเต็มบ้านหมดเลยผิวพรรณไม่ดีเท่ากับฉันเลยจริง มันดีตรงไหน คนที่ชายแดนดีน้อยก็คุณอยู่กรุงเทพ ที่ไม่เคยทำไร่ทำนา แหกปากตะโกนด่าคนอื่นอยู่นั่นแหละ คนที่เขาหาเช้ากินค่ำคนที่เขาเป็นมิตรกันคนที่เขารักกันเนี่ยมันก็มี คุณคิดว่าคุณเป็นคนไทยดีแล้วหรอ ดูแต่พ่อของลูกฉันแหละมันชั่วหรือมันดีอ่ะ เขาว่าวนอ่ะเคยถามลูกบ้างค่ะไหมขนาดลูกแท้ๆของมันอ่ะมันไม่เคยถามเลยว่าลูกเป็นยังไงบ้าง ถามแล้วกลัวกูขอเงินมันใช้อ่ะกูมีเงินกูเลี้ยงลูกกูได้สบายเรียนค่าเทอมเป็นแสน สบายมาก
ขาย
นี่เห็นไหมคนไทยที่จิตใจที่เขาสวยงามอ่ะ น้องหงจ๋าน้องหงเป็นยังไงบ้างลูก น้องหงสบายดีไหม พี่ว่าจะไปช่องจอมอยู่หนูไม่ได้อยู่ช่องจอมแล้วเหรอลูก เป็นยังไงเป็นห่วงหนูกับลูกจังเลยถามว่าเขาเป็นน่ะคนไหนเขาเป็นคนไทย ถามว่าฉันเป็นญาติกับเขาไหม ที่เขามาห่วงฉันเนี้ย ฉันไม่เป็นแต่มันอยู่ที่จิตใจมึงเข้าใจไหมมันอยู่ที่จิตใจแล้วก็การกระทำของมนุษย์ เหมือนที่ฉันได้ยินเสียงน้องเขาพูดเมื่อกี้นั่นแหละขายให้ใคร กูร้องไห้นี่เว้ยทั้งเขาไม่ใช่คนเขมรน่ะถามว่ากูไปสมน้ำหน้าเขาไหมกูไม่สมน้ำหน้าเพราะมันอยู่ที่จิตสวยงามของฉัน มันอยู่ที่จิตใจที่สวยงามของฉันที่ฉันได้ยินที่เขาตะโกนแบบนั้นแล้วเฮ้ยทำไมกูอยากร้องไห้วะ มันอยู่ที่จิตสำนึก มันอยู่ที่คนนั้นน่ะดีหรือดีมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่มึงได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วมึงดี ไล่มันกลับประเทศให้หมดซะ อย่าให้มันอยู่ กลับประเทศมึงไปแล้วเป็นไงทุกวันนี้กูก็อยู่บ้านกูแค่กูพูดภาษาไทยอะแล้วผิดด้วยเหรอ แน่จริงก็อย่าพูดภาษาไทยสิแน่จริงก็อย่าร้องเพลงไทยสิปัญญาอ่อนอีควาย คนพิมพ์มันไม่ได้มีแต่คุณปัญญาอ่อนอ่ะกูบอกเลยปัญญาอ่อนชัดๆ แล้วประเทศไทยที่มึงเรียนอังกฤษมาเนี่ยมึงพูดภาษาอังกฤษทำเหี้ยอะไรพูดทำไมอ่ะ ฮะ พูดทำอะไร ทำไมไม่พูดแต่ภาษาไทยไปเลยนั่งเครื่องบินอ่ะกูเห็นแต่พูดไทยแล้วพูดอังกฤษอ่ะ พูดทำไมอ่ะ เรียนภาษาอังกฤษมาทำไมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวที่ต้องมาพูดภาษาไทยหรือไม่พูดภาษาไทยปัญญาอ่อน ไอคนที่แม่แบบนี้มานะคือเป็นคนปัญญาอ่อนทั้งนั้นแหละ ปากดีมึงเน่กูอยู่เฉยๆกูจะไปด่ามึงไหมล่ะไม่ด่า ฉันไม่ได้ด่าคุณบ้าเปล่านางเฉยๆจะไปด่าคนอื่นอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง พ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะ
โธ่พี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้าเทียง นั่งเฝ้าเทียงหน้าจิลงไปกะหนาว <laughs> ฝนตกเบิดมื้อจังใดก็เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันแล้วเนาะ เบิ่งคลิปทาง สาวไม่ค่าออนไลน์ตามเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เว้าโอ้เว้าไทยเนาะ เพิ่นเว้าไทยถือว่าบ่ธรรมดาอยากค่ายแบบอยากคือเราอยู่ในประเทศไทยเลยล่ะ เงินในมือเพิ่นก็เต็มกับมือหนึงพี่น้องเอ้ยก็มีแต่เงินบาทไทยเนาะป่านนั้นก็ยังเว้าเพิ่นอยู่ยังเว้าอันประเทศเพิ่นอยู่ได ก็ คือว่าแหละเพิ่นโต้กันเนาะ เดี๋ยวนี้ตามเห็นนี่คือว่า ตามเบิ่งข่าวนี่ คือว่าทางฝั่งไทยนี่เพิ่นตัดอินเทอร์เน็ตแล้วว่าซั่นเนาะก็คือว่าด้านแล้วก็ด้านอีกหลายๆบอนนี่ก็ เพิ่นปิดปิดปิดเปิดเปิดจังซี่นะเนาะเพิ่นปิดปิดเปิดเปิด ก็ถือว่าค่อนข้างจะลำบากอยู่พี่น้องเลย ค่อนข้างจะลำบากอยู่โดยเฉพาะก็คือแรงงานต่างด้าวเนาะเขาเจ้าจะไปต่อพัดต่อบัตรต่อยางจังซี่นะเนาะต่ออายุบัตรจังซี่นะ เพราะว่ามีการปิดแล้วก็มีการเปิดเป็นเวลาเนาะถ้าเฮาไปบ่ตรงเวลาเนี่ยก็มันก็สิยุ่งยากไปพี่น้องเลยเนาะ ก็ถือว่าลำบากสมควรอยู่ ก็จังใดพี่น้องเลยเนาะมนุษย์เฮาที่สิแหละพี่น้องเลยนะอยู่ดีกะ ที่จริงนี่อยู่ภายอยู่มั่นน่ะมันดีแล้วพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าคนเฮานี่เกิดมามันก็ เอาหยังไปนำบ่ได้เนาะในที่สุดเฮากะ ไปบนเดียวหรือว่าไปคือกันเบิดจังซี่นะเนาะมันก็บ่ได้แบบเฮาสิได้ไป เฮาบ่ได้อยู่แบบ มีชีวิตอยู่จังซี่ตลอดไปหั้นนะ ที่จริงแล้วนี่ควรจะอยู่กันแบบสันติดีกว่าเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศใด ที่แบบอยู่ใกล้ๆกันบ่จังซี่นะเพื่อนบ้านใกล้กันก็ควรสิแบบ นับถือฮักแพงกันบ่ควรสิแบบสิไปหาสร้าง ปัญหาแบบนั้นแบบนี้บ่ควรไปเกาะไปก่ายเฮ็ดแนวบ่ดีจังซี่นะเฮ็ดให้เกิดความวุ่นวายเนาะแล้วก็ ไปเอาของเพิ่นมาเป็นของโตจังซี่นะมันก็เฮ็ดให้ พากันเกิดข้อขัดแย้งกันแล้วก็ให้กันเนาะผิดกัน มันก็คือกันกับคนในครอบครัวนี่แหละ ถ้าว่าเราเปรียบเทียบใส่กับอนนาบรรดาประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันจังซี่นะพี่น้องเลย ถ้าว่าเฮาบ่ อานา รักษากฎระเบียบหรือว่าบ่ฮู้จักที่เพิ่นที่โตจังซี่นะเฮาผืนไปเฮ็ดแนวบ่ถูกนี่มันก็ เป็นปัญหา <coughs> ตามมาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะวุ่นวายวุ่นไปเบิดบ่ได้ว่าวุ่นแต่อยู่ในบอนที่ก่อให้เกิดนั้นวุ่นไปหมดในทั่วประเทศ แล้วก็อีกหลายๆประเทศเนาะ ที่อยู่ ติดกันหรือว่าใกล้กันฮะละจังใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งข่าวเบิ่งคลิป ไปน้ำกันแล้วจังใดก็ถ้า <coughs> ผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนำ FC ทุกท่านพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สิได้ไปก่อน ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะมาทักทาย FC พร้อมกับบรรยากาศผลลิ้น อยู่เถียงนาพี่น้องเลย ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายสบายดี